แม่ดวง
ตัวหน่อสูงนิดนึง
ต้นนอนนกคันบ่
เห็นบ่ เนี่ยจะสูงนึงบ่ จะสูงดีไหม จะสูง
ตะกี้มีน้ำอยู่นี่เอาน้ำอยู่นี่ไปพดพักนี่
เดมังหุ่งเยอะแยะ โอ้ มาลกพักมาเป็น10 คน
<laughs>
มะเขือเคือ
ปลูกเล่นซื่อๆว่านี่นะมันมีหมากเดียวเอามากล้าลงเบิ่งแล้วมันแล้ว
เอาหมดเลยบ่แม่
เอาหมดเลย
อ๋อห้างเขาบ่เอาไปใส่ต้มบ่
โอเคสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ว่าพ้น
เอากันอยู่นี่เลย
เราบุญได้บ่ได้ซื้อ
หลังลงต้น
บ่ได้ซื้อได้บ่
พี่น้องไงลง
ผักหอมป้อมหอมบัว
เขาปลูกเอง
เฮาซื้อแต่หอมบัวแต่ว่าเฮาผักหอมป้อมนี่หรือว่าผักซีเนาะ ปลูกเองนี่บ่าวเพิ่นปลูกไว้ใส่งานมืองานพอดีเลยก็พอดีเลย สบายดีหมดสุคนสุคน
ใส่ลายโพด
คนนี้นี่เป็นแม่บ่าวเพิ่น
ใส่ ทางเดินมันใหญ่
คนตูตุ้ยๆพุ่นละเป็นน้าสาวเป็นน้องสาวแม่พี่น้อง คนใส่เสื้อสีส้มนั้นเป็นเอื้อยกกพี่สาวคนโต คนผู้ใหญ่ๆนี่เป็นคนที่สอง แล้วก็คนนี้ใส่แว่นตานี่ชื่อแพนเป็นคนที่สามอ้ายบ่าวเพิ่นแล้วก็บ่าวเพิ่นเป็นคนที่สี่แล้วก็มีน้องบ่าวเพิ่นคนที่ห้าชื่อพูนเนาะแต่ว่าบ่ได้มานำ มื้อนี้บ่าวเพิ่น พาแม่ๆอ้ายเอ้ยน้องมาเก็บ ผักหอมป้อม บ้านเฮาเอิ้นผักหอมป้อม
ภาษาไทยผักชี
ผักหอมป้อมที่บ่าวเพิ่นปลูกไว้
หอมขนาดพี่น้องเอ้ย
ผู้ดีเลยบ่แก่เกินไปเต
ได้พอดีเลย
ก็จะแก้อยู่หน่อยนึง
จะแก่น้อยหนึ่งเนาะมัน
การมันจะแก้
อันใส่ลายที่โพดนะ
ปลูกที่บ้านที่โพดเต
แม่น
ก็มีนานเดียวนี่ปลูกพร้อมกันนี่อันนี้นี่บ่เป็นเลย
บ่งามบ่เป็น
ก็เส้นแนวนั่นแหละ
อันเดียวกันนี่บ้านพร้อมกันนี่
มันเป็นน้ำดิน
ดินว่องมันม่องนี่งาม
อยู่เงินมีแต่ไก่ซ้ำนั่นแหละพวกแม่ก็ได้
ซ้ำนี่กล้าว่าพ่อบ่ซื้อบ่
ไก่ผมมากินตีนี่
พอ
เอาหมดเลยบ่แม่
บ่ใกล้มาบ่ฮอดมันมีแต่ไปพุ้น
เอาหมดเลยบ่
ติ
ขึ้นพุ้นบ่มานี่ไก่
เอาหมดเลยมันแก่แล้วนี่
คันพ่อก็บ่เอามันก็ได้ ปะไว้นี่
เอาหมดเลยบ่ยามมันบ่พอบ่
มันบ่พอก็ลงมาเอา
เอาไปเลย เอาไปหมดนานนี่เพราะว่าปลูกไว้ใส่อันนี้อยู่แล้วเด้
เนาะ ลุกแต่นานนี่ก็พอแล้ว
แล้วเราก็สิบ่ได้มาโหดมันแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
ว่าจะได้ผู้ใดมีนานผู้ดี
นานนั้นก็มี
บ่
อืม
โอ้ บ่ทำธรรมดาเด้เนี่ยบ่าวเพิ่นนี่
โอ
มั่นได้
้ ปีแล้วนี่เต็กแล้ว หวานสิกบบังเงาะบังลำไย
มีแต่ปลูกอย่างเดียวปลูกบ่กินบางเทื่อ
ใส่กบทุเรียนอยู่ใส่ก็
อันลูกเคยกับอันแม่นอัน
กบทุเรียนปลูกไว้ใส่
มันอยู่มีแต่ลูกสาวคนกับ
<laughs>
<laughs> พ่อเฒ่า
มีแต่เว้าอย่างเดียวบ่เฮ็ดเนาะ
มีแต่สองคนหรือว่าสองคนนี้
สองคนทันได้แต่เว้าบ่เฮ็ด
ແມ່ເຖົ້າກັບລູກເຂີຍແລ້ວ
ພາກັນເຮັດກັບລູກສາວລາວນະ.
ພໍແລ້ວບໍ່ລະ ລົກຫຼາຍກໍໄປຖິ້ມຫັ້ນແຫຼະຄັນ.
ລົກແລ້ວ ລົກເອົາແຕ່ດອນໄປຊິຊະ ນີ້ແລ້ວແລ້ວນີ້.
ຊະ
ອັນນັ້ນ
ປະໄວ້ຊະ ອັນນີ້
ຢາກກິນກໍມາ
ຕອນໃດແລ້ວນີ້
ໄປກິນ ເອົາໄປບໍ່ແມ່ນກໍຖິ້ມ ມອໆ.
ເດ້ ໝາກຖົ່ວໂຕນີ້ໝາກລະ ອອກໝາກແລ້ວ.
ປານກະລະມັງ.
ອໍ ອັນນີ້ກໍອອກມັນຢູ່ບໍ່ ຢູ່ນີ້ກໍໄດ້.
ເອີ
ໄປທາງບໍ່ແດງມາບໍ່ມີເນາະລະ.
ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນ ແຕ່ກໍພໍມີຢູ່.
ເອົາບັກຖົ່ວຊອງເຮົາປູກ
ພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ແຄມນ້ຳ.
ເອົາ ເພິ່ນມາເກັບມະເຂືອເທດຢູ່ພີ້ແລ້ວເມື່ອຄືນນີ້.
ເກັບເອົາໄປໝົດແລ້ວ ໝາກເຫຼືອງ.
ໄປໃສ່ອັນນັ້ນ ພໍແລ້ວ.
ມະເຂືອເຄືອນີ້ ງາມໆນີ້ ນີ້ກໍບ່າວເພີນປູກເດ້ນີ້ ປູກເອງກິນເອງ.
ຜັກມັນຫຍັງຫົວແຊບກໍຄົມໆ.
ມັນເປັນຜັກເຜົາມ້ຽນ ເຂົາເຈົ້າມັກກິນເດ້.
ຫົວໄຊເທົ້ານະ.
ຫົວໄຊເທົ້າເປັນຫົວຢູ່ບໍ່ນີ້?
ມັນບໍ່ເປັນຫວາ ມັນປູກຮາກທີ່ໂພດ ລົກໄປກິນຫຼາຍລະ ລົກໄປກິນແນ່.
ໂອ້ຍ ອັນນີ້ສະໄໝຍັງນ້ອຍເຮົາຫຼິ້ນເຮືອນນ້ອຍ.
ເອີ ຢູ່ດອນກໍມີນີ້ ໝາກອັນນີ້ ແຕ່ວ່າຢູ່ພີ້ນີ້ເຂົາເຈົ້າປູກກິນເດ້ນີ້.
ເອົ້າ
ມັນເປັນຜັກ ຂໍອະນຸຍາດນຳ ຜັກແມວເຂົາເຈົ້າເອີ້ນນະ.
ເຫລອ?
ຜັກມົ້ງ.
ຫຼືວ່າເຮົາລອງມາຫຼິ້ນເນາະ ມາຫຼິ້ນເຮືອນນ້ອຍເນາະ. ເອົາມາ
ໂອ້ຍ ໝາກຖົ່ວອ້ວນ.
ມັນມີເພ້ຍ ບໍ່ກິນມັນດອກ.
ຄັນຊິຫົດນ້ຳມາຕິດ ສິດປາຍມັນອອກ
ເອົາມານະແມ່ອ້ວນ ເອົາມາລ້າງ.
ແລ້ວເຮົາຫົດນ້ຳສິດປາຍ
ອ້ວນ ເອົາລົງມາລ້າງ.
ມັນກໍຂຶ້ນໃໝ່ແລ້ວກໍງາມແລ້ວ.
ເອົາເດ້ອ້ວນພຸ້ນ ອູ້ ແຮງຫຼາຍຕົ້ນນັ້ນ.
ໄດ້ຜັກທີ່ເຮົາເກັບມາໄດ້ຄຸໜຶ່ງກັບກະລະມັງໜຶ່ງ
ບໍ່ເຄີຍເຫັນໝາກ
ກະຊາມໜຶ່ງ.
ແຕ່ວ່າໄດ້ໄທຂະໝວດໄທກຸງເທບມັນຕິ
ໄທກຸງເທບ.
ເອີ
ໄທກຸງເທບ ບໍ່ໄດ້ເກັບຜັກດົນ ມັນມີແຕ່ເພ້ຍໄດ້ເອື້ອຍໃດ.
ກະລ້າງອອກຕົວະ.
ຝົນຕົກເລີຍເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ก่อนไปเอาดีจ้ะ
ก่อนเฮ็ดกินแต่เจ้าเลยกิน
บ่ได้เอามาก่อนเนาะ
เอาแต่อยู่
ใส่เด้อ
พับเป็นกรวย เป็นกรวย โอเค
นั่นแหละ บ่ซื้อ บ่ให้เรายังบ่ซื้อเด้ ยังบ่ซื้อมาเดียวแล้วก็แล้วแหละ ยังให้ทุกคนไปยกอีกอยู่ เจ้าไปเฮ็ดให้ทุกคนแล้วเลย
ยายเพิ่น
โอเค เรียบร้อย
เฮ็ดงามๆ เด้อ
แม่น เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแล้วเลย
อันนี้ก็คือบั้งพี่น้อง
งามแล้วแม่นบ่
อันนี้บั้งไว้อันสมมาเฒ่าแก่ ที่เขาเจ้ามาผูกแขน
ได้ 2,000 ก็ได้ 5,000 ก็ได้ เงินมีเงินหลาย เงินหลายก็ได้ หลายก็ได้ 10,000 ก็ได้
ก็คือนี่แหละ ก็คือพ่อแม่ค่อยมาให้ สินะ เอาให้ พ่อแม่อันแม่เจ้า เอื้อยเจ้า
จูงมือกันย่างอ้อมมาแล้ว ค่อยๆ เอานกปะนี่
อันผู้ถ่ายมาทางหน้า
สองผัวเมีย เงียบเสินนะ
เดี๋ยวไปกินให้เซินเจ้าบ่าวเจ้าสาวเกี่ยวกันเด้อ เกี่ยวให้เป็นความฮัก ฮักให้เป็นความแพง แยงให้เป็นพวกแก้วไม่ยึดไม่ยึดไม่แซว ขอเสียงตบมือดังเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่สมรส ท่านได้ตบมือในห้อง
จ้านแปะปุยจิ้มเจียลินควาติ้วจ้านลินควาติ้วปุยกองโซตุ่มเจียวหาแปดกูควาแปดติ้วจ้าถูกแปดเส้นอย่างจินเคยจ้วสั่งเต่าสร้างเหลียวจั่วเหลียวกองเฟียมดาฮับกองเฟียมดับจองเคยจ้วตนยินกิ๊บเจียหักเจตั้งแต่สีเตียนให้จอมจ้วเดียหักเจตั้งแต่ทิพมาไปโปเลโซหงจินกิ๊บเจียโซดาอย่างเซียนหักเจตั้งแต่สิ่งจานหักเจของว่าเสียงทรงโตโซดาอย่างเซียนกิ๊บเจียสีเตียนให้จอมจ้วเดียทิพมาไปโปหงจินกิ๊บเจียลองเหลี่ยมเต้มาแม่หงจ้าช่วยเย็ดติ้วจ้านแปะปุย เทียนเจียลินควาติ้วจ้าลินควาติ้วปุยกองโจตบเจียวหักแทงกูควาแม่ติ้วตาตู่แปดเจ้
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆตื่นมาตั้งแต่ จักโมงที่เจ้าตื่นมา2 โมง ตี 2พี่น้อง2 โมงเช้าตื่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันนี้เนาะ เฮ็ดจู้ครัวกินพี่น้องบ่ซั้นมันบ่ทันเพราะว่าเฮาบ่มีไผเฮามีแต่อ้ายแต่น้องเด้ พี่น้องทางฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายก็ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเฮ็ดคนละไม้คนละมือเนาะนี่บรรยากาศเดี๋ยวบ่าวเพิ่นเอาให้เบิ่งหน่อยหนึง บ่าวเพิ่นก็ตื่นมา เบิ่ง ตื่นมาเบิ่งก็เจ้าเฮ็ดเวียก คนกะ สิบ่หลายปานใดมาซอยเวียกเพราะว่า เขาเจ้าก็มีเวียกหลายพี่น้องมื้อนี้มีงานหลายเขาเจ้าอันเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองเฮ็ด เพราะว่ามื้อวันจันทร์วันที่25นี้เป็นวันดีพี่น้องเป็นวันที่เขาเจ้าเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองหลาย มันมาตรงกับวันของเผ่าอิวเมียนเนาะ คนก็เลยมาซอยงานได้บ่หลายพี่น้อง เราก็เลยต้องได้ฟ้าวเฮ็ด ต้องได้ฟ้าวแบบ หมกมุ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนบ่หลาย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ใน ก่อนมื้องานเนาะพี่น้องบ่แม่นก่อนมื้องานเออแม่นละก่อนเช้าของมื้องานแต่ว่าเป็นมื้องานนั่นแหละ
กินเบียร์แก้วหนึ่งนิ่งเลย
นี่บ่าวเพิ่นต้องไปนอนต่อก่อนบ่ซั้นจักหน่อยสิ บ่ได้นอนพี่น้อง <laughs> ออกมาซอยเวียกเพิ่นหน่อยหนึง กะ